โนสวัสดีค่ะ บ้านเดี่ยวตามสภาพไม่ได้รีโนเวทให้นะคะ เก้าแสนห้าหมื่น บาทตามสภาพนี้เลยค่ะ เนื้อที่ เจ็ดสิบเอ็ด ตารางวาค่ะ สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำนะคะ ราคา เก้าแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้น หมู่บ้านกรีนการ์เด้นใกล้สีมาอโศก หนองบัวศาลา จังหวัดนครราชสีมานะคะ เดินทางก็สะดวกค่ะ สะดวกสบายด้วยอยู่ใกล้เซเว่นนะคะ อยู่ใกล้วิทโก้ แมคโครค่ะ เจ้าของขายเองค่ะ ทุกท่านต่อรองกันได้นะคะ ส่วนค่าโอน ผู้ซื้อต้องชำระเองนะคะ แต่ที่สำคัญก็คือเจ้าของต้องการขายเงินสดค่ะทุกท่านหลังนี้ เก้าแสนห้าหมื่น บาทเงินสดนะคะ สนใจโทรคุยสอบถามคุยเจรจาต่อรองหรือนัดหมายเข้าชมแปลงจริง ติดต่อโทรคุยตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปนะคะ เจ เค โน ใส่รายละเอียดพร้อมเบอร์ติดต่อเจ้าของบ้านไว้ให้ท่านแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ